ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงไวยากรณ์ตัวที่สามของบทที่สิบหกนะคะ ก็คือการใช้まえにกับ あとでนะคะ ค่ะ จะใช้บอกกริยาหลักที่อยู่ท้ายประโยคนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ค่ะ เราลองมาดูรูปประโยคนะคะ verb dict form กับนามโนะนะคะ บวกด้วยまえにแล้วก็ตามด้วย verb นะคะ ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็จะแปลว่าทำ verb ที่อยู่ท้ายประโยคค่ะ ก่อน ทำ verb ท้ายประโยคก่อนแล้วจึงทำ verb dict form หรือนามโนะนะคะ ที่อยู่หน้า ที่อยู่หน้าประโยคค่ะ ค่ะ อันต่อมาก็เป็นการใช้ あとでนะคะ ก็ต้อง verb รูปตะนะคะ หรือนาม แล้วก็ตามด้วยโนะบวก あとでแล้วก็ verb ค่ะ ถ้าเป็นรูปนี้นะคะ ก็จะหมายความว่าทำ verb ข้างหลังเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราทำ verb ด้านหน้านี้แล้วนะคะ ฉะนั้น verb ด้านหน้าค่ะ ก็เลยต้องกลายเป็นรูปตะ เพราะว่าเราทำไปแล้วนะคะ ก็คือทำ verb หลังก่อน แล้วจึงทำ เอ้ย ทำ verb ทำ verb ที่อยู่ข้างหลังนะคะ หลังจากทำ verb ด้านหน้าเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ จะงงนิดหน่อยนะคะ แต่ลองมาดูรูปประโยคกันเลยค่ะテレビを見る前に宿題をします。テレビを見る前に宿題をします。จะทำการบ้านก่อนดูทีวี จะทำการบ้านก่อนดูทีวีテレビを見た後で宿題をします。テレビを見た後で宿題をします。ทำการบ้านหลังจากดูทีวี ทำการบ้านหลังจากดูทีวี 寝る前に歯を磨きます。寝る前に歯を磨きます。แปรงฟันก่อน แปรงฟันก่อนนอน แปรงฟันก่อนนอน ค่ะ จะสังเกตนะคะ ถ้าเราทำการบ้านก่อนดูทีวี verb เนี่ยค่ะ ที่เป็น verb dict form นะคะ ก่อนมาเอะเนี่ยค่ะ มันก็จะแปลว่าก่อนอยู่แล้ว เพราะว่ายังไม่มีรูปอดีตเข้ามานะคะ แต่ถ้า verb เป็นรูปอดีตแล้วตามด้วยอโตะก็ต้องทำ verb นี้ก่อน แล้วจึงทำ verb หลังนะคะ ค่ะ ก็ลองสังเกตให้ให้ดีนะคะ ค่ะสำหรับการใช้まえにกับ あとでก็มีเท่านี้ค่ะ。